ใช่ไหม
อื
สี่พันห้า
ม สี่พันห้า
อ่า แล้วก็ยอดอ่ายอดคนติดตามก็ สองจุดสี่เค นะครับ สองพันสี่ร้อย ครับ คลิปนี้ได้มาโอ้โหทั้งเวลาทั้งผู้ติดตามอื้อเลยครับ
ใช่ ๆ อื
ไม่คิดว่าไม่คิดว่าจะได้เลยครับ
ม อ๋อ เป็นเพลงของ
อืม
ของเขา เอาเพลงเขามาเปิดเหรอ มัน มันยังไงอะมัน
อ่าผมเพลงของมาเปิดครับของออสคีรีบนทั้งชุดเนี่ยไม่ได้ไม่ได้สร้างรายได้นะแต่แต่เราได้เวลา
อ๋อ อ๋อ
อ่าแล้วก็เดี๋ยว
อ๋อเรา
อ่า ประมาณนี้ครับ นี่ให้ชื่นชมคลิปนี้ก่อน
<chuckles> เออ ดี ๆ ๆ
เดี๋ยวให้ดูหลังบ้านครับดูให้ดูหลังบ้านที่ผมเจอปัญหาคือเดี๋ยวจะคุยฟังนะครับ ผมเจอปัญหา
อะฮะ
แรกเลยนะครับ เมื่อกลางเดือนเมื่อต้นเดือนธันวานั่นแหละ ผมไลฟ์สด เพลงสตริงเก่ามาไลฟ์แต่จำไม่ได้เพราะว่าเราอยู่หน้าไลฟ์มั่งอยู่หน้าไลฟ์มั่งผมเจอลบคลิปไลฟ์สดนะครับ หายไปเลยสามชั่วโมงกว่า หายไปกับตาเลยครับ แล้วมันก็ได้คำแจ้งเตือนมาว่าอ่าสิบสี่ไม่ใช่ไม่ใช่ธันวาที่สิบสี่ผมโดนเมื่อวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับ
ครับ
โดนไลฟ์สด เอาเพลงสตริงเก่าๆมาเปิด แต่ผมก็จำไม่ได้ว่าเพลงอะไร เพราะว่าทำงานมั่งอะไรมั่งเนาะรู้อีกทีมันตกเวทีแล้วไง
อืม
แต่ว่า YouTube เขาก็ลบคลิปออกไป แต่เขาก็แจ้งคลิปมาให้เราลบอีกทีนึง ผมก็ลบไปแล้วนะครับแล้วประกาศแจ้งเตือนนี่มันจะเก็บไว้ให้เรา
อืม
เก้าสิบ วัน ถ้าภายใน เก้าสิบ วันเราเจอแบบนี้อีก เราก็จะเจออีก เจอผิดกฎชุมชนอีกหนึ่งข้อนะครับ แต่ถ้ามีครั้งที่สามมา อ่า ก็ประมาณว่าปิวอะครับ อ่า นี่
อ๋อ
อืม
หนึ่งเรื่อง ผมก็เลยกังวลไงว่า เอ๊ะ เรามีหนึ่งเรื่องแล้วใครมาปั่นให้เราเนี่ย อะไรเงี้ย
อืม
ประมาณนั้นนะครับ เนี่ย ตอนนี้ก็สามพันกว่าคนแล้วอ่ะ
อืม
มาแบบฟุกๆ งงๆอะครับ
เออ
โอ้อย่างสุดยอดครับ
สามพันแปดสิบหกคน อ่า นี่มาดูกัน มาดูคลิปที่ว่าเรากลัวเรื่องแดงเรื่องเขียวกันใช่ไหม
อืม
อา ๆ
อ่า นี่นี่นี่อันนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันแดงเถือกเลยครับ แดงแบบ โอ้โห อลังการงานสร้างครับ แต่มันก็บอกอยู่แล้วไงว่าไม่มีผลกระทบต่อช่อง เราจึงทำเวลาได้และก็สร้างรายได้ได้
อืม
พอสร้างรายได้เรียบร้อยแล้วนะ
อืม
ตัว เอส มันขึ้นมาแล้วเนาะ เขียวอะ แล้วผมก็ผูกกับ AdSense เดิมเรียบร้อยแล้ว อนุมัติมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มีโฆษณาเรียบร้อยแล้ว
อืม
อืม
เดี๋ยวจะมาให้ดูไอ้คลิปที่มันติดแดงที่หลายๆคนกลัวนะครับ เมื่อก่อนผมก็ไม่ไม่ถึงบางอ้อก็ถึงบางอ้อแล้วครับมีแบ่งรายได้ก็มีนะครับ
อา อ๋อ ไอ้ที่มันขึ้นแดงมานะ คือ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แบ่งรายได้เขียวครับ เขียว แบ่งรายได้เขียว แต่หมายถึงว่าผมจะให้ดูแดงดีกว่า เขียวเรารู้กันอยู่แล้ว แป๊บหนึ่งอะเจอแล้ว
อือๆๆ
โอ้โห อะไรมันจะเยอะแยะขนาดนี้อะไรเงี้ยนะ แป๊บหนึ่งฮะ อ่า นี่ค่อยมาแล้วครับอ่า
นี่ ๆ ๆแดงมาแล้ว อา แดงมาแล้ว
อ่า อ่า แดงมาแล้วเนี่ย
ฟังนะครับเพื่อนๆทุกท่านจะได้เอาเป็นแนวทางนะครับ
มันก็บอก มันก็บอกนี่ครับ มันก็มี ดูรายละเอียดปุ๊บใช่ไหม เราคลิกไปมันก็จะบอกเลยแล้วว่า ไม่ได้รับผลกระทบนะครับ ผลกระทบต่อช่องคือไม่ได้รับผลกระทบ
อ๋อ
แต่เราไม่สามารถที่จะหารายได้จากคลิปนี้ได้นะครับ ไม่มีสิทธิ์สร้างรายได้นะครับ เขาปิดให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ เราไม่ต้องไปปิดไปเปิดนะฮะ
อ๋อ เออ
อ่า อันนี้หนึ่งอันนะครับ อ่า มาสองอันละ อันนี้ยังไม่เท่าไหร่ครับ เจอต้องไปเจอนี้ น่าจะเยอะขึ้นเยอะขึ้น อุ้ยยังไม่เจออีกมั้ยนะ
ยัง ยัง
ประมาณสักยี่สิบคลิปได้ครับ ที่ติดแดงอยู่ นี่ครับ เริ่มมาอันนี้สาม
โอ้ นี่ๆ
นี่มาแล้วมาครับนี่ครับ
ไม่มีสิทธิ์ไม่มี
เป็นแผงนะครับ
ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์
อ่า แต่เราได้เวลาจาก
อ๋อ
จากที่คนเข้ามาดูเนี่ยนะครับ นี่ครับ ไม่มีสิทธิ์เป็นแถวเลยเห็นไหมฮะ
ได้ทั้งเวลา แล้วก็ได้ทั้งคนติดตามเรา
อ่า ได้คนติดตามใน คนติดตามก็ได้เวลาครับ
อื
อ่า มีถูกบล็อกก็มีครับ
ม
บล็อกก็มีนี่ครับ ไม่เป็นไรครับ เขาก็จะบอกเราเสมอว่า
อ้าวเหรอ
ผลกระทบต่อช่องไม่ได้รับผลกระทบต่อช่อง แต่ว่าไม่มีสิทธิ์สร้างรายได้ เนี่ย
แล้วก็ที่ถูกบล็อกนี่
อันนี้คลิป
นี่คืออะไรครับเมื่อกี้ เดี๋ยว
อ่า บล็อกนี่คือเป็นเพลงลักษณะที่เขาบล็อกทั่วโลกครับผม อ่า ถ้าเป็นถูกบล็อกแบบนี้เขาจะบอกว่าไม่มีผู้ใดดูวิดีโอนี้ได้ เนื่องจากมีการอ้างสิทธิ์ไอ Content ไอ ดี ด้านล่างอย่างน้อยหนึ่งรายการเนี่ย มีแค่รายการเดียวนะครับ
อ๋อคือ
ทำให้อันอื่นบล็อกไปด้วยเลยนะครับ เนี่ย
อ๋อ อ๋อ คือเปิดดูไม่ได้ว่างั้นเถอะ
คลิปนี้ อ่า คลิปนี้ใครมาดูก็ไม่เห็นนะครับ ก็เห็นแค่ดำๆ แต่ว่าเราทำเวลาได้
อ๋อ
เราทำผู้ติดตามได้ไปแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ
อ๋อ เราเหมือนว่าตีหัวเข้าบ้านแล้ว
อ่าก็จะได้ อ่า จะได้รู้ว่า เออ มันสร้างรายได้